ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า หก สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เอ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล one two three one little two little three little finger นะครับ สวัสดีนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนเจ็ด ปีเถาะ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ก็สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้นะ ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดี จริงๆนะก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้จะได้ตรงกับในดวงชะตานะครับนะ เออ เสริมดูดวงชะตาเสริมโชคลาภนู่นนี่นั่น ต่างๆ หรือถ้าท่านใดสนใจจะใช้บริการเสริมเพิ่มเติมนะครับ ก็ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม นะครับ หรือน้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่งนะครับ ก็ติดต่อตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ น้ำหอมเนี่ยมาจากประเทศสิงคโปร์เลยนะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อ โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมสิบเอ็ดค่ำเนี่ยนะครับ ถ้าคุณฝันอะไรเนี่ยวันนี้เป็นการฝันบอกให้คุณเนี่ยระมัดระวังตัวไว้นิดนึง ไว้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าคุณจะฝันอะไรก็สุดแท้แต่ก็ ระมัดระวังไว้ เออถ้าฝันถึงตัวเลขอะไรก็จำไว้ จดไว้เดี๋ยวลืมนะ แหม เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะแต่งเพลงนะ แต่งเพลงขึ้นมา ขึ้นต้นด้วยหนูนะแต่ หนูผิดตรงไหนแต่หนูผิดตรงไหน หนูเลือกพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเป็นพรรคเล็ก แต่หนูผิดตรงไหน และหนูแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล หนูผิดตรงไหนแต่ซึ่งประชาชนเลือกมามหาศาล นะ แล้วก็ แปดพรรคร่วมใช่ไหม เป็นรัฐบาลใหม่เออหนูเชียร์แปดพรรคร่วมเชียร์รัฐบาลใหม่ หนูผิดตรงไหน ใช่ไหมเออเฮ้ยมันเรื่องไร้สาระมากเลยนะ อยู่ดีๆก็มีคนมาคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้งง <laughs> บางทีไม่รู้จะตอบยังไง นะเพราะฉะนั้นคุณก็ไปอ่านเอาเองแล้วกัน คือมันก็มีเยอะนะ มีบางคอมเมนต์มันคือเรื่องการเมืองเรื่องสถาบันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด นะ แต่ไม่ต้องห่วงอ่ะ อ่านะอะไรที่มัน <laughs> ยิ่งนะกลายเป็นคนที่ด่าคนไม่เป็นนะ เออเป็นคนที่อุ้ยเป็นคนอุ้ยนั่นมากเลย เออ นะบอบบางบอบบาง <laughs> นะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาโอ้โห แม่ไม่อยากจะพูดเลยท้องอืดมาก กินเยอะเมื่อกี้ก่อนมาทำคลิป อ้าวมาดีแดง ขยับตัวได้แล้วเหรอ ฮะ หงอยเหงิงมาตั้งนาน เออเดี๋ยวอ้าวเอาละตะแคงตะแคง <laughs> มาดีแดงปรับตัวหน่อยนะลูกนะ เอออายุยืนหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็ยังไงก็ไม่รู้ไหว้หน่อยไหว้หน่อยแก่หรือเปล่า แก่ <laughs> แก่ตามอาจารย์นะนะไปใหญ่แล้วทีนี้ เออนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะ เออพอดีอาจารย์ไปกินโอ้โหอร่อยมาก นะอะไรอะไรคากิคากิใช่ไหม เนี่ย กินหมูสามชั้นน่าจะบอกให้อาจารย์กินหมูสามชั้น เป็นโลเลยนะเออกินสามชั้นเนี่ยจนจะต้องไปกินชั้นสามอ่ะเดินขึ้นไปกินชั้นสาม นะ แหม <laughs> อันนี้เดี๋ยวมาถึงเสียงเซียมซี ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะเออ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง นะสำเร็จ ฟัง เออมาดีแดงไหว้ไหว้กินอาหารกินอาหาร นะเออได้เซียมซีใบที่หกสิบหก นะครับ โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับ เอ่อที่ท่านเนี่ยยากลำบากที่ผ่านเข้ามานะ คุณจะต้องมีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคง นะครับคุณจะต้องมีความมุมานะอย่างแรงกล้าคุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ จะมีความยากลำบากเข้ามามากมาย นะครับแล้วก็โอกาส นะครับที่จะสมหวังก็มีอยู่เรื่องของความรัก ความรัก บอกไปยังเนี่ย <laughs> ความรักก็แม้มีอุปสรรคนะครับก็จะสามารถ ฝ่าฟันได้ด้วยเช่นกันจะสมหวัง พูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ควรรอคอยเวลาและเลือกจังหวะที่เหมาะสมในการดำเนินการต่างๆนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบของคุณก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่นี้ นะครับโอกาสที่รักษาหายได้ก็มีโอกาส นะเพราะฉะนั้นโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับหัวใจไตแล้วก็ เยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ นะ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในดวงชะตานะ เออแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่ง นะพูดก็พูดมันทีเดียวนะ เออเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การรักพ่อรักแม่การพูดเอ่ยปากถือว่าเป็นมงคลเป็นสิ่งที่ดีงาม นะครับการรักพ่อรักแม่หรือในเรื่องของการรักในเรื่องของสถาบันเนี่ย มันก็พูดได้นะครับเอ่อนู่นนี่นั่นแต่ก็อย่าพูดเยอะมากจนเกินไปนะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องมาสงสัยนะ ไม่ต้องมาสงสัยในเรื่องของความจงรักภักดีของอาจารย์ว่ามีมากขนาดไหน มีสุดๆจะบอกให้ นะอ่าสวัสดีนะครับอาจารย์ขายที่ดินนะหกสิบเจ็ดไร่สองงานเก้าสิบสามตารางวานะครับแล้วก็ที่ดินเก้าไร่สามงานห้าสิบสามตารางวานะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ประจำในวันอังคารนะครับ ว่าดวงชะตาทั้ง แปด วันนี้ ดวงของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน สีที่ควรเว้นในวันนี้ให้เว้นสีเหลืองนะครับ เพราะสีเหลืองไม่ดีนะ สีที่ดีประจำในวันนี้นะครับ ก็คือสีชมพู สีม่วง สีส้ม สีดำเป็นต้นนะครับ สีที่ดีที่สุดเลยในวันนี้ก็คือสีส้ม สีหมากสุก นะครับ สีที่รองลงมาคือสีดำได้สีทองสำริดได้ อัญมณีก็คือบุษราคัม สามารถที่จะเสริมดวงชะตาทรัพย์สินเงินทองให้กับดวงชะตาของคุณได้ในวันนี้นะครับนะโอเคมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับ ประจำในวันอังคาร นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ย มีทุกข์มากนะครับ สระหัวใหม่ในวันอังคารเนี่ยจะชนะศัตรูนะครับ ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารเนี่ยถือว่าทรัพย์จะหาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ยพลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประจำในวันอังคารนี้ถือว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นกาลกินีสัญจรประจำวัน นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะผู้หญิงหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิง จะทำความเสียหายให้เกิดขึ้นนะครับ ข้อสำคัญเลยก็อย่าเชื่อคนง่าย ให้ระมัดระวังการถูกหลอกนะครับต่างๆ ระวังการตกน้ำตกท่าและอุบัติเหตุเป็นสำคัญด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังให้มากนะ และการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดด้วยนะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันอังคารนี้ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ถือว่าเป็นสีประจำวัน นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยความรู้ความสามารถหรือวิชาการของเจ้าชะตา ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับในสังคมนะครับ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ ตลอดจนถึงโชคลาภที่ดีเข้ามาหาเจ้าชะตานะครับ ถือว่าในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยหรือชาวลัคนาราศีมีนและธนูนะครับ จะนำพามาซึ่งโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง และสติปัญญาความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพย์ นะครับ จะส่งเสริมในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตานะครับ และในด้านของการเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ สอบก็จะผ่านนะครับ ได้คะแนนที่ดีมากนะครับ ดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประจำในวันอังคารนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือจากคนทั่วไปนะครับ หรือผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้ชายที่มีลักษณะท้วม ผิวขาวแดง ใจร้อน หยิ่งในศักดิ์ศรีเจ้ายศเจ้าอย่าง ขณะที่พูดนี่ก็ไม่ชอบให้ใครมาขัดคอ และมีโอกาสได้พบกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเหลือส่งเสริมเจ้าชะตาด้วยนะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ถือว่าในวันนี้เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นในทุกๆด้าน และถ้าเมื่อตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็จะกระทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวังเอาไว้ นะครับคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยถือว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะและเป็นคนที่ขยันในการทำงานเป็นอย่างดีนะครับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับประจำในวันอังคารนี้ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยให้ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีปัญหาสุขภาพหรือโรคที่เกิดในช่องปากนะครับเช่นเกี่ยวข้องกับเหงือกและฟันนะร้อนใน มีปัญหาระบบทางเดินอาหารหรือโรคกระเพาะอาหารนะครับต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวคุณเองด้วยนะครับและเกี่ยวข้องกับโรคไมเกรนปวดหัวไมเกรนขึ้นหัวด้วยต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำในวันอังคารนี้นะครับถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการยอมรับนับถือจากเหล่านักเลงหรือผู้ชายที่มีลักษณะเป็นคนที่ผิวคล้ำรูปร่างใหญ่มีกามจะให้ความศรัทธาเคารพเจ้าชะตาและยกย่องให้เป็นผู้นำส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีตำแหน่งยศศักดิ์มีชื่อเสียงในสังคมที่ดีนะครับดวงชะตาต่อมานะครับของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะประจำในวันอังคารนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับความคลั่งไคล้ศรัทธาในเรื่องต่างๆถ้าลองได้เชื่อแล้วก็มักจะเชื่อมากชนิดที่ผู้อื่นจะคัดค้านตักเตือนก็ยากหรือจะฝักใฝ่กับด้านอบายมุขมากขึ้นนะครับมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองมีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นที่ดีในดวงชะตาของคุณนะครับดวงชะตาต่อมานะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันอังคารนี้นะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับการหารายได้เข้ามาซึ่งก็ไม่ได้ตามที่มุ่งหวังนักหรือเจ้าชะตาจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการจัดหาซื้อหาเสื้อผ้าเครื่องประดับร่างกายให้กับตัวเองหรือแม้กระทั่งการปรุงเสริมเติมแต่งร่างกายของเจ้าชะตาเองทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวังหรือตั้งใจไว้ก็ขอให้ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันศุกร์ประจำในวันนี้ให้คุณมีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรหนักเอาเบาสู้นะครับทำให้ดีที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จในดวงชะตานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวกันต่อกันเลยนะครับนะดวงชะตาประจำในวันนี้ เอ่อวันที่สิบสามเนี่ย ก็ดาวพระเกตนะครับ ดาวเกตตั้งแต่เช้ามืดเลยเสียนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพนิดนึง นะครับแล้วก็ชาวต่างชาติก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ เอ่อต่อมาดาว นี่แหละถึงช่วงเป็นช่วงเวลาที่ สำคัญ นะครับ เอ่อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะที่คุณได้ดูคลิปดูดวงรายเดือนมิถุนายน นะครับทั้งสิบสองราศี เย้ เย้เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ดีใจมณีแดงมันไหว <laughs> มณีแดงมันว่ายน้ำแต่พอมันว่ายเสร็จมันนิ่งต่อ นะสู้นะลูกนะ มณีแดงสู้นะลูกนะเออสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ นะอยู่ไปก่อนนะเออว่ายต่อว่ายต่อลูกนะ นะเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาเนี่ยนะครับอิทธิพลดาวพระราหูติดพิษนาค นะครับอย่างที่บอกเนี่ยคือดาวอะไรซึ่งติดพิษเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้โทษ และเป็นอันตรายนะครับ นานับประการเนี่ย นะนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นให้ระวังภัยทางน้ำ อันนี้แหละสำคัญ นะครับคือไม่อาจจะมีเหตุเพศภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นหรือเปล่าต้องระวังในเรื่องของภัยทางน้ำนะครับต้องดูนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของการมีแผลเรื้อรังรักษายาก นะครับโรคเก่ากำเริบนู่นนี่นั่น รวมถึงในเรื่องของการถูกบีบบังคับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เห็นในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดวงคนหรือดวงอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจจะมีปัญหาถึงขั้นแตกหักฉีกขาด นะครับในดวงชะตาเพราะฉะนั้นตามดวงใครก็แล้วแต่ โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีกุม ราศีอ่ะราศีกุม อ่า เมษ ตุล นะครับคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย นะต้องระมัดระวังในเรื่องของ อ่าการถูกลวนลามนู่นนี่นั่นถูกบังคับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนิดนึงนะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของอ่าการบ้านการเมืองพวกนี้ คนที่เป็นนักการเมือง คุณจะถูกบีบบังคับ มีแน่หรือจะมีเรื่องแตกหักฉีกขาดเกิดขึ้น นะครับหรืออาจจะเอาปัญหาในเรื่องของคดีความอะไรมาบังคับคุณก็ได้ เหมือนกับยึดที่เหมือนกับที่ผ่านมาไง ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพราะยาวไปยาวเลยประ ประมาณหกสิบสามวัน นะ เอ่อตั้งแต่กลางเดือนนี้เป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณติดตามคลิปดูดวงชะตาของอาจารย์ทุกคลิป คุณจะได้รู้ว่าเหตุการณ์สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง นะครับและโดยแล้วก็คนที่ทำเกี่ยวข้องกับผับเทคบอลบ้าหรือคนที่ทำในเรื่องอ่า สิ่งมืดๆเทาๆ คุณต้องระวังนะเพราะว่ามันติดพิษคือเป็นปัญหามันไม่ใช่เรื่องดีหรอก นะต้องระมัดระวังไว้ด้วยจะมีปัญหาเกิดขึ้น นะครับเออเพราะฉะนั้นก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้นะ อ่าต่อมา เออลืม ดาวราหูติดพิษนาคตั้งแต่ช่วง สิบโมงครึ่งนะ สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปในดวงชะตาต้องระมัดระวังนะครับ นะต่อมาดาวพระจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยย้ายราศีช่วง สิบห้านาฬิกาสิบหกนาที นะครับก็เข้าสู่ราศีเมษ เล็งชาวลัคนาราศีตุล มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับในดวงชะตาเนี่ยก็เป็นมหาจักร นะไปทำอะไรรวดเร็วนู่นนี่นะแล้วก็เป็นอุจจาวิราช ดีในเรื่องของบุญกุศลไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองในดวงชะตา นะครับ แล้วก็ดาวจันทร์วันนี้เสียนะวันเดียวนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับเว้นแต่ตามดวงชะตาของใคร ดาวจันทร์คุณดีคุณไม่ต้อง คิดมากต่อสิ่งใดนะครับในดวงชะตา และดาวจันทร์ก็จะติดพิษนาคอีกเออเพราะฉะนั้น คนที่ทำงานกลางคืนโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับคุณต้องระวังนะตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม เป็นต้นไป นะครับสามทุ่มเป็นต้นไปยาวไปถึงทั้งคืนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนิดนึงโดยเฉพาะผู้หญิงอาจจะถูกลวนลาม นะครับคือเตือนก็เตือนตรงๆนะ อ่าก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับต่างๆนานาอย่างน้อยๆก็มีดบาดกระดาษบาด นะดาวการงานของคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสารทางไกลส่วนด้านการเงินการทองของคุณก็มีความมั่นคง ความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับในดวงชะตาต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอย่างลับๆนะครับไม่เปิดเผย นะด้านการเงินการทองวันนี้ก็จะมีเงินเข้ามาประสบความสำเร็จ นะครับมีเครดิตนู่นนี่นั่นก็ขอให้คุณโชคดีนะ มีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการ นะครับเอ่อนู่นนี่นั่น นะรวมถึงในเรื่องของความรักนะครับ ความรักของคุณในวันนี้เนี่ยนะก็ถือว่าคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในระดับหนึ่ง นะครับนะ การงานก็ต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่องนะต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยคุณอาจจะคิดมากปวดหัวมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นนะครับแต่คุณมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้านการงานสมัครงานได้งานประสบผลผลความสำเร็จความรักก็มีความสุขนะครับการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเงินมีทองเข้ามานะครับ มีเงินมีทองเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ขอให้คุณโชคดีละกัน นะครับถ้าดวงชะตาใครเนี่ยบุญกุศลถึง คุณมีโอกาสได้เงินเนี่ยหลายแสนหรือหลายล้านก็ได้ของชาวราศีกรกฎในวันนี้ นะครับ ในเรื่องของการงานของคุณนะครับก็ถือว่ามีโอกาสได้งานประสบความสำเร็จอาจจะเหนื่อยอยู่บ้าง นะครับการเงินการทองจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจถือว่าดีนะ เออดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพ อ่ากรรมะนะครับในช่วงนี้คุณก็จะทำแต่ในเรื่องของงาน นะครับเออในให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึง นะส่วนในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะได้เงินจากทางไกลหรือการติดต่อสื่อสาร นะครับความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนดี นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยในดวงชะตาของคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยนะอิทธิพลดาวพุธก็อยู่ภพสู่ภะ การงานในวันนี้มีโอกาสติดต่อสื่อสารนะครับทางไกลการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะให้ระวังเรื่องของปัญหาด้านความรักวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนรุ่ม นะครับส่วนด้านการเงินการทองอาจจะเหนื่อยนะต้องขยันให้มากนะครับขยันมากได้มากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าในดวงชะตาของคุณ ในด้านของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวจันทร์เนี่ยนะเล็งลัคนา ขอแห้งกินน้ำนะ คุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของงานเข้ามานะครับแต่โดยเฉพาะวันนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะครับที่ต้องแก้ไข ด้วยเช่นกัน นะในเรื่องของการเงินการทองมีโอกาสได้เงินประสบความผลความสำเร็จ นะครับคุณอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการทำงานมากก็ได้ นะ ของชาวลัคนาราศี ตุลวันนี้คุณยังไงก็ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกเนี่ยคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนในด้านของการงาน ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับมีโอกาสได้เงินประสบผลความสำเร็จช่วงบ่ายบ่ายแล้วคุณก็มีโอกาสได้เงินนะ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ ของชาวลัคนาราศีพิจิก นะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนดีในเรื่องของเครดิตต่างๆต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าดวงชะตาคุณในวันนี้ให้ระวังเรื่องผิดใจกัน นะครับความเข้าใจผิดมีปัญหาในเรื่องของความรักนะชาวราศีธนูคุณจะมีปัญหาในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาต่างๆนะครับต้องระวังในเรื่องของคำพูดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะแต่คุณก็อาจจะดีขึ้นประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วนะ ด้านการเงินการทองของคุณเนี่ย ก็ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบผลความสำเร็จ นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ราศีมังกรดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้ทักษะความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะตัวเนี่ยถึงจะดีในดวงชะตา ในเรื่องของการงานอาจจะทำงานเหน็ดเหนื่อย นะครับระวังการทะเลาะเบาะแว้งในเรื่องของความรักในช่วงนี้ญาติพี่น้องไม่ค่อยดี นะครับระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะกับคู่ครองด้วยเช่นกัน นะส่วนการเงินก็มีโอกาสได้เงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย วันนี้ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะคุณมีเกณฑ์การตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ในเรื่องของการเงินการทองคุณในวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินประสบความผลความสำเร็จ นะความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือนะครับครอบครัวเป็นอย่างดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนชาวราศีมีนถือว่าดวงชะตาคุณมีโอกาสได้สิ่งที่ดีเข้ามาในดวงชะตา โชคลาภเงินทองประสบผลความสำเร็จ นะครับงานดีเงินดีไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ก็จะมีรายจ่ายอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่า ดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> ชึบใบที่สอง นะ ชึบใบที่สามโอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเช็คของชาสีนวลชิบเปิดก็ชับ ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ฟ้า The Tower นะครับให้ระวังเรื่องปัญหาอุบัติเหตุต่างๆไม่ควรขึ้นที่สูง นะการงานก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคการเงินมีเรื่องเสียเงินนะครับส่วนความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันนะ ต่อมาคุณได้ไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ The High Priestess นะครับถือว่าดวงชะตาคุณจะมีเสน่ห์ในตัวเองการงานเกี่ยวข้องกับการหาโฆษณาต่างๆนะครับศิลปะทุกแขนงการใช้ความคิดสร้างสรรค์ดี การเงินรอคอยอีกนิดนึงคุณจะสมหวังด้านการเงินส่วนความรักคุณจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมีโอกาสเป็นเมียน้อยต้องระวังนะครับต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามคุณได้ครับ เด็กถือไม้เท้าถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีช่องทางโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน นะครับส่วนด้านการเงินการทองมีโอกาสได้รับข่าวดีความรักก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นรักครั้งใหม่ด้วยเช่นกัน นะโอเคครบสิบสองราศีแล้วท่านใดสนใจที่ดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ